เดินทางถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหล่าบรรดานักแสดงไทยสายแฟร์ที่นำทีมโดยหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์หนุ่มวินเวธวิน และหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิ เจเจ กฤษณภูมิ ต้าเหนิง กัญญาวีร์ และก็โบเมลดานะครับซึ่งทั้งหมดนี้เดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อที่จะร่วมงาน Burberry ที บี Summer Monogram วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนั่นก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับก็สร้างปรากฏการณ์สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกเพราะมีแฟนคลับของทั้ง หก คนเดินทางไปส่งให้กำลังใจกับการทำงานในครั้งนี้ โดยเฉพาะเหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มไบร์ทวินและหนุ่มกลัฟนะครับที่แทบจะล้นสนามบิน แถมหนุ่มๆยังได้เดินมาทักทายแฟนๆแบบใกล้ชิดกันอีกด้วยครับ ทางด้านของสนามบินสิงคโปร์ก็ไม่ยอมแพ้ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับมีแฟนคลับของชาวสิงคโปร์มารอต้อนรับกันอย่างแน่นขนาดสนามบิน การันตีถึงความฮอตของพวกเขาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยหรือต่างประเทศ ส่วนภาพบรรยากาศของงานที่สิงคโปร์นะครับ ทีมข่าวของเราจะมีการนำภาพมารายงานให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ
ครับเจเจนะครับ สวัสดีเอ่อแฟนๆ จี คิว ทุกคนนะครับ ตอนนี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ